จะได้จับประโยคได้รู้และ
ใช่
ค่ะ
ชัดเจน
ค่ะ
ค่ะ
ว่าไม่มีเรื่องรามกจกกระเปดใดๆทั้งสิ้น
ไม่เคยสอนทางนั้นเลยค่ะ
ไม่มีอันนี้บนเวทีพูดไม่ได้ค่ะพี่โป๋
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยมีค่ะ
บนเวทีห้าม
เราไม่ทำอย่างนั้น
ห้าม
ไม่เด็กอยู่เยอะเด็กอยู่เยอะไม่
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ดี
เพราะฉะนั้นให้น้องๆพูดว่ายายสีเลี้ยงหอย
ไม่ใช่
ยายสอย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อันนี้ของพี่ป๋อ
พี่ป๋อพูดค่ะประโยคนี้
อันนี้ของพี่ป๋อส่วนคนอื่น
ของน้องๆเนี่ย เดี๋ยวให้จับค่ะ พี่ป๋อจับก่อนเลยค่ะ
โอ้โห
สู้
แล้วพี่ต้องพูดนี่ป่ะพี่ต้องพูดเร็วๆอ่ะเหรอ
สู้
เร็วที่สุด 15 วิ
ใช่ได้ค่ะ
ยายสีเลี้ยงหอยยายสอยเลี้ยงหมี
ยัง อันนี้ซ้อมพร้อมนะ
อันนี้แค่ซ้อม
พี่ป๋อ
อย่านึกว่าพี่ทำได้อีกนะ
15 วิเยอะที่สุด
อ๋อโอเค
พี่ป๋อเป็นตัวแทนของโตโยต้าต้องแข่งกับน้องซึ่งเป็นชาวใต้
ผู้ท้าชิง
ใช
พ่ร้อม
ค่ะ
15 วินาทีพี่ป๋อ
เดี๋ยวขอซ้อมก่อนยายสี
คุณ
อย่า
เลี้ยงหอย
ไปไหนเดี๋ยวคุณฝนจับเวลาเดี๋ยวดิฉันนับให้
โอเค
ค่ะค่ะพร้อมแล้วพี่ป๋อ15
ค่ะ
วิ เริ่มค่ะ
ยายสีเลี้ยงหอยยายสอยเลี้ยงหมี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 
หมดเวลา ดิฉันคำนวณแล้วว่า 15 วินาทีเยอะไปแค่ 10 ก็พอ
อ้าว
พอแล้ว
เอาพูด
10 พอแล้ว
เดี๋ยว
10 ก็แล้ว พี่ป๋อได้กี่คำ
8 คำ
โอ้10 วินาทีทำได้ 8 คำค่ะ
ขอเสียงตบมือหน่อยได้ไหมครับ
เมื่อสักครู่นี้10 วินาทีเหรอ
ค่ะ 10 วินาทีเอง